สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ บ้านสวนสบายใจนะครับผมอยู่ที่แก่งกระจานนะฮะอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนั่นเองนะครับผมวันนี้นะฮะเรากับทีมงานเรานะฮะก็ได้มา พักผ่อนหรือมาเที่ยวกันที่นี่นะฮะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็จะพากันไปล่องแก่งนะครับผมก็จะ พา ทุกท่านนะครับผมพาชมวิวบรรยากาศ ในสายน้ำสวยๆแล้วก็ในล้อมล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับผม
ดูแลดูดูแลห้องด้วย
หนูไม่ออกแล้ว
ปวดฉี่พอดีไปฉี่
ไปตัดออกตรงนั้นออกไม่ฉีดเลยนะ ไม่ได้แล้วดิ
พี่อ้อมโชว์หน่อย
โชว์สเต็ปหน่อย
เอ้า ใครแชร์ใคร พี่ต้นถ่ายหนูไว้ดิแล้วค่อยถ่ายวิดีโอหนูไว้คนเดียวพี่ต้น
แล้วแล้วดูเสื้อแล้วดูเสื้อ
เฮ้ยเราเพลงไปไหนเราเพลงไปไหนยายเอาไป พอแล้วพี่ต้น แม่ไม่มีน้ำแข็ง
ต้นเต้นดิ
นี่ต้นต้องเป็นอย่างนี้
เอาด้วยเอาด้วยต้นเอาด้วย
มีหินด้วยดิ
ให้แกเต้นเลยแกเต้น หมานี่หมาเดินด้วย ต้นเต้นดิ
เอาไหม สามคนอ่ะ
ขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อย
ลงไปดีพี่เดีย
ไม่เอาน้ำมันเชี่ยว
เที่ยว
เดี๋ยวฟิว ใส่ให้ค่ะ
ต้นไอ้น้ำแรงเราเราเราไม่กลัวหรอกต้นต้น
มีหินใช่ป่ะต้น
แต่มันเป็นแก่งหินแล้วนะ
ก็ใส่รองเท้าลงไปดิ
เชง
เอ้ยเอ้ย รุนแรงมาก
ตรงนี้เล่นได้
อย่าอย่าพี่ต้น
เล่นบริเวณนี้ได้
เอ้ยพี่ต้น
ซ้ายซ้าย
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่แป๊บนึงแล้วใส่แว่นเล่นน้ำทำไม
ใส่ชูชีพก่อน
กลัวแบบนี้แหละ
ไปเอาไปเอาชูชีพดีกว่าไป
ไร
สวัสดีค่ะ
นี่แหละที่ใส่รองฮะ
วันนี้เรามาเล่นน้ำที่แก่งกระจานนะคะ
อันนี้เป็นครูฝึกดำน้ำหนึ่งนะคะ
นี่เป็นครูฝึกดำน้ำฮะ
ดำเข้าไปในคน
นี่ครับ
น้ำแรงมาก
วานเกยตื้นค่ะ
อุ้ยทำไมน้ำอุ่นจัง
นี่ค่ะ ผู้ร่วมประสบการณ์ค่ะ
มาเกยตื้นค่ะ
ก็ฉันฉี่ไปไง
นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่
เมื่อกี้ลงไปฉี่
ก็ฉี่ไปแล้วอีต้นบอกน้ำอุ่นจัง
ะ
อุ้ยชอบอ่ะ อันนี้
เบียร์ใกล้ลงไปเลย
ไม่ใช่เบียร์
เจ๊เจ๊เราไป
อ่ะไปค่ะ ไป เออเอ้ย
ยังไงยัง ยัง
เออ
เอ้ย เอ้ย ขอตูดเยอะกว่านี้ ขอตูดเยอะกว่านี้
น้ำเชี่ยวมาก
สรุปไม่มีคนกินว่างั้นเถอะเบียร์
แบบถ้าอยู่ที่เนี้ย ถ้าใส่ชูชูชีพไปนะ
เอามา
ก็คือลอยไปเลยจ้ะ
ลอยไปกับน้ำเลยจ้า
เบียร์
ไปไหนอ่ะ
พี่อ้อไม่กินหรอโนเอล
นู่นไงไปนู่นไง
เราจะน้ำเชี่ยวเราจะลอยไปทะลุที่จังหวัด สุราษฎร์
แก้วเจ๊อะ
<laughs> ไม่รู้จะลอยไปจังหวัดไหนแหละตอนเนี้ย
น่าเราน่าจะลอยไปจนถึงจังหวัดสุราษฎร์
อันนี้ของพี่ต้นหรือเปล่าเพิ่งวางไว้เมื่อกี้อันนี้ของ
ใช่
ไม่มีทุกคนแต่สตอรี่นะ
โอ้โห คือดีมากตอนเนี้ย นี่ฮะ
อะไร
อุ้ยตกใจ
โทรศัพท์จะร่วง
สาหร่าย
มดมด
สาลาย
ดีมากนะฮะโอ้โห
สาลายเหรอ
ธรรมชาติมากเลยครับ มีสาหร่ายวากามิให้กินด้วย
ใช่ไหม
ใช่
อ่ะลองชิงลองกินดิ
ฮะ
ลองกินดู
เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะคะเป็นการทดสอบว่าเป็นสาหร่ายวากามิที่ได้มาจาก
อ่าชิมให้ดูนะฮะ ใช่
ทะเลญี่ปุ่นจริงๆใช่
แม่น้ำแม่น้ำอเมซอน หลินจ้า โอ้โห เต้นอย่างเมามันนะครับ
ยาย
เอานี่ออกเอานี่ออก
จะมีมดไหมข้างหลังอ่ะ โอ้โห
มาจากไหนอ่ะ
มามาจากไหนอ่ะ